สังฆทานแปดอย่างที่ถวายแล้วได้บุญมหาศาลมาก นอกจากการใส่บาตรในตอนเช้าแล้ว ถ้าเราพอมีโอกาส เราก็ควรไปทำบุญทำสังฆทานที่วัดบ้าง เพราะการถวายสังฆทานเป็นการเปิดโอกาสให้เราทำบุญได้หลากหลาย มันจะทำให้เราได้บุญมาก แต่การทำสังฆทานนั้นขอแนะนำว่าให้จัดของใส่ถังกันเองดีกว่า ถ้าไปซื้อแบบสำเร็จรูปตามร้าน อาจจะมีของบางอย่างที่หมดอายุแล้ว หรือแพงเกินไป และอาจจะมีของที่ไม่ได้ใช้ แทนที่เราจะได้บุญ กลับได้สิ่งที่ไม่ดีกลับมาแทน และของที่ถวายแล้วได้บุญมาก ก็จะมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เครื่องเขียนและอุปกรณ์การเรียน เนื่องจากในปัจจุบันนั้น พระสงฆ์ส่วนใหญ่มีโอกาสในการศึกษามากขึ้น จึงมีความจำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์การเรียน โดยเฉพาะหนังสือนักธรรม หนังสือบาลี สมุด กระดาษ ปากกา และอุปกรณ์การเรียนอื่นๆ เพราะต้องใช้ในการศึกษาธรรม ถ้าเราถวายอุปกรณ์การเรียนเหล่านี้ เราจะได้บุญมาก เพราะพระสงฆ์จะได้ใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์การเรียนเหล่านี้ สอง ผ้าไตรจีวร แม้จะเป็นสิ่งที่พบเห็นในชุดสังฆทาน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้ขนาด หรือไม่ก็อาจจะไม่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นแล้ว ผู้ที่ถวายสังฆทานควรเลือกที่มันเหมาะสมจริงๆ เช่น ผ้าไตรจีวรที่ทำมาจากผ้ามัสลิน เพราะว่าเป็นผ้าที่เหมาะสมกับสภาพอากาศบ้านเรา สาม หนังสือ อาจจะเป็นหนังสือธรรมะหรือนิตยสารที่ให้ความรู้แก่พระสงฆ์ในด้านอื่นๆ แต่ถ้าเราไม่สะดวกไม่มีเวลาว่างมากพอที่จะนำสิ่งของเหล่านี้มาถวายที่วัด เราก็สามารถสั่งซื้อหนังสือจากสำนักพิมพ์ให้ส่งตรงถึงที่วัดเลยก็ได้ แบบนี้ก็ถือว่าได้บุญสูงเหมือนกัน สี่ รองเท้า ในข้อนี้สำคัญมาก เพราะแบบของรองเท้าที่นำมาถวายนั้น ควรดูตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ อาจจะลองสังเกตดูว่าแต่เดิมพระสงฆ์ที่วัดนั้นสวมรองเท้าแบบไหนกัน พื้นที่ที่วัดเป็นยังไงบ้าง จะได้ถวายถูก และพระสงฆ์เองก็จะได้นำไปใช้งานได้ ห้า ผ้าขนหนู เราควรเลือกผ้าที่ดี สีสุภาพ ถ้าผ้าดีก็สามารถใช้ได้นาน และควรเป็นสีแบบเรียบๆ ไม่ต้องมีลวดลายอะไรเยอะ ไม่จำเป็นต้องมีสีเหลืองก็ได้ สีไหนก็ใช้ได้ ขอแค่เป็นผ้าที่ดีในระดับหนึ่ง และไม่มีลวดลาย เพียงเท่านี้คุณก็ได้บุญมากแล้ว หก เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เพราะในปัจจุบันนี้โลกมันหมุนตามเทคโนโลยี และเทคโนโลยีก็ไปเร็วมาก วัดต่างๆ ก็จำเป็นต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในการศึกษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่งยังมีอีกหลายวัดที่ยังขาดแคลนอุปกรณ์นี้เป็นจำนวนมาก ถ้าเราพอมีกำลังก็สามารถถวายอุปกรณ์เหล่านี้ได้ ตามกำลังที่เรามี เอาที่ตัวเองสบายใจและไม่เดือดร้อนก็พอ เจ็ด ชุดอุปกรณ์ทำความสะอาด อย่างเช่น น้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาล้างจาน ไม้ถูพื้น และไม้กวาด เพราะสิ่งของเหล่านี้จำเป็นมากต่อวัด เพราะในวัดจะมีพื้นที่กว้าง มีต้นไม้เยอะ และมีผู้คนมาทำบุญอยู่เป็นประจำ จึงทำให้วัดต้องสะอาดอยู่เสมอ เพื่อต้อนรับผู้คนที่จะเดินทางมาทำบุญนั่นเอง แปด ยาสระผม เนื่องจากพระสงฆ์ต้องใช้ในการล้างศีรษะก่อนการปลงผม เพราะฉะนั้นแล้วมันจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมาก ถ้าเราถวายสิ่งนี้เราก็จะได้บุญสูงเช่นกัน และที่กล่าวมาไม่จำเป็นต้องจัดใส่ถังให้ครบทั้งหมดก็ได้ แต่เลือกเอาตามที่เราสะดวก เลือกของที่มีคุณภาพ เพียงเท่านี้เราก็จะได้บุญมหาศาลแล้ว